ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ของ Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ ครับ ก็คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ได้ เข้าศูนย์มาครับไปเช็คระบบแอร์ ทางศูนย์แจ้งว่า ตู้แอร์รั่วซึมครับ ก็ลูกค้าก็ได้ โทรเข้ามาสอบถามทางร้านครับ ก็ได้นัดแนะวันเวลาแล้วก็ขับเข้ามาเช็คที่ร้านครับ เพราะว่า ราคาทางศูนย์ค่อนข้างสูงครับก็เลยขับมาหาเราครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อ ตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ เนี่ยครับก็อันนี้คืออยู่ในช่วง ขั้นตอนการถอดรื้อตู้แอร์ครับ ก็รุ่นนี้เราก็จะถอด ออกมาบริเวณด้านล่างเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องรื้อคอนโซลครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาดูดูขั้นตอนในการถอดรื้อกันครับ ครับก็ตู้แอร์ก็เราก็จะดึงออกมาบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ ถอดเปลือก ตู้แอร์ครับชิ้นนี้แล้วก็ดึงออกมาจากบริเวณนี้ครับ ขั้นตอนการถอดภายนอกครับ ก็เราจะถอดน็อตยึด แป๊บแอร์จุดเชื่อมต่อเข้าในตู้ครับ ก็อยู่บริเวณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะดึงตู้แอร์ออกมาครับนี่คือตู้แอร์ครับ ก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วครับ นี่ครับ ก็ ลูกค้ายังไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนครับแล้วก็น่าจะยังไม่เคยล้างด้วยครับ ก็ค่อนข้างเสื่อมสภาพพอสมควรครับ นี่ครับ ครับเรามาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ นี่คือตู้แอร์ครับ ก็เป็นงานนำเข้าครับ ก็งานมีมาตรฐานดีครับ ทางร้านเรามีรับประกันให้ลูกค้าแปดเดือนครับ นี่คือ expansion valve ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้เดนโซครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ครับนี่คืออะไหล่เดิมครับ ขั้นตอนการล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ครับขั้นตอนในการใส่ตู้แอร์กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมครับ ครับเราก็ได้ประกอบ ชิ้นส่วน อุปกรณ์ที่ อยู่ในรถออกไปเรียบร้อยนะครับ ตู้แอร์แล้วก็ใส่เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการใส่ expansion valve ครับ แล้วก็แป๊บแอร์ครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่แล้วก็ตอนนี้เราประกอบตู้แอร์เข้าไปในรถเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตอนนี้รถก็สตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์เรียบร้อยครับ มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจก็ฝั่ง low ประมาณสามสิบครับ ฝั่ง high ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับใช้ได้ มาดูท่อแอร์ครับถือว่าเย็นครับ พอสมควรครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ ย้อนแสงนิดหน่อย ครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ก็ ภายในเราตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ก็จบไปอีกหนึ่งคันครับ Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับ เนื่องจากตู้แอร์เสื่อมสภาพรั่วซึมครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม